การสร้างความกล้าในการพูดออกมา การกล้าแสดงออกและการพูดในที่สาธารณะเป็นสิ่งที่หลายคนรู้สึกว่าท้าทาย แต่เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้เหมือนกับการฝึกฝนทักษะอื่นๆ การกล้าที่จะพูดออกมาสำคัญมากทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงานบทความนี้จะช่วยแนะนำวิธีการสร้างความกล้าในการพูดออกมา โดยเน้นที่การฝึกฝนและการเตรียมตัวที่เหมาะสม หนึ่ง การทำความเข้าใจความกลัว หนึ่งในเหตุผลหลักที่คนไม่กล้าพูดออกมาคือความกลัวความผิดพลาดกลัวว่าจะพูดไม่ดีหรือถูกตัดสินจากคนอื่นการเริ่มต้นคือการทำความเข้าใจว่าความกลัวเหล่านี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติและเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญแต่ความกลัวนั้นสามารถถูกเอาชนะได้ด้วยการฝึกฝนและเตรียมตัว สอง การเตรียมตัวการเตรียมตัวเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้คุณมั่นใจในการพูดศึกษาหัวข้อที่คุณต้องการพูดให้ดีเตรียมบทพูดหรือโครงร่างของเนื้อหาลองซ้อมพูดหน้ากระจกหรืออัดวิดีโอของตัวเองเพื่อตรวจสอบการแสดงออกและน้ำเสียง สาม ฝึกพูดบ่อยๆการฝึกฝนเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มความมั่นใจหากคุณรู้สึกว่าต้องพูดในที่สาธารณะลองฝึกพูดในกลุ่มเล็กๆก่อนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือในกลุ่มสนทนาเล็กๆการฝึกบ่อยๆจะช่วยให้คุณเคยชินและมั่นใจมากขึ้น สี่ การควบคุมความรู้สึกและการหายใจเมื่อคุณรู้สึกกังวลในขณะพูดลองฝึกการหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกช้าๆวิธีนี้จะช่วยให้คุณผ่อนคลายและลดความกังวลลงนอกจากนี้การรู้จักควบคุมอารมณ์และความรู้สึกตื่นเต้นจะช่วยให้คุณพูดได้อย่างราบรื่นขึ้น ห้า ให้ความสำคัญกับเนื้อหามากกว่าตัวเอง หลายคนกลัวการพูดเพราะรู้สึกว่าคนอื่นจะมองหรือวิจารณ์ตัวเองแต่หากคุณเปลี่ยนความสนใจไปที่เนื้อหาหรือสารที่คุณต้องการจะสื่อคนฟังจะโฟกัสไปที่ข้อความของคุณมากกว่าที่จะโฟกัสที่ตัวคุณ หก เปิดใจรับฟีดแบ็กการได้รับคำติชมจากคนอื่นจะช่วยให้คุณพัฒนาการพูดได้ดีขึ้นอย่ากลัวที่จะถามความเห็นจากเพื่อนหรือผู้ฟังเมื่อคุณพูดในที่สาธารณะฟีดแบ็กจะช่วยให้คุณรู้ว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงหรือพัฒนา เจ็ด การสื่อสารที่จริงใจ พูดจากใจและเป็นตัวของตัวเองการพูดด้วยความจริงใจจะทำให้คนฟังรู้สึกเชื่อมโยงกับคุณและจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับผู้ฟัง สรุปการสร้างความกล้าใน